โอเคมาอยู่ในด่านโรงพยาบาลร้างกันนะครับผมก็ มาดูซิว่าวันนี้พี่แป้งเราจะนำพา ชัยชนะมาสู่ทีมได้หรือเปล่าโอเคมาถึงเจอพี่ดอนนะครับผมเราก็ไม่พูดพนาเพลงครับเปิดเปิดหีบก่อนเลย เจอของคนที่เปิดครับ เสียงเหมือนพี่เอกเลยอะ ใช่จริงด้วยพี่เอก ชั้นชั้นบนชั้นล่างวะ น่าจะชั้นบนปะ ชั้นบนปะ หรือชั้นล่างไม่ชัวร์ โอเคเมื่อกี้อยู่ชั้นเมื่อกี้อยู่หลังเรา โอเคเรามีน้ำมนต์อยู่ก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันเนาะ เปิดเปิดหีบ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  ให้ไวให้ไวให้ไว โอ้โหไม่เจอแต่ เจอแต่กำปั้นเลย โอเค อ่าไม่ไม่ไหวข้างล่างผีน่าจะอยู่ชั้นสอง โอเคผีเฟดไปแล้ว โอ้โห โอ้โหกี้ไปถึงนี่เลยเหรอ โอ้โหกี้ไกลมาก อย่างไกลเลยพี่เอกรีด ยา นี่ไง นี่ไง บอกไปก่อน นี่ไง งงมึนมึน โอ้โห ปึ๊บ วายวายวายโดนหลอกโดนหลอก เอาไปได้คนชั้นล่าง โอ้โหโดนฟาดไปทีหนึ่งไม่อะไรพอได้อยู่ เรารีบไปหีบเลย โอเค skill check แม่นๆสวย อะไรอะไรอยู่ดี เอ่อ มี ตะปูตะปูวางไว้ หาทูบหาทูบหาทูบ โอ้โห โอ้โหยูริโดน น้ำมนต์ เอ่อทูบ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 อยู่ไหนทูบเอ่อกล่อง กล่องไม้ กล่องไม้กล่องไม้กล่องไม้หีบเปิดเปิดไปด้วยเปิดไปด้วยเปิดไว้เพื่อนก่อน ยัน เก็บไว้ โอเคเอาของไว้เพื่อน โอเคน้ำมนต์มา เปิดทีเปิดที โอเค perfect perfect สวยสวย นี่ perfect สองทีโอ้โหเพื่อนตายแล้วอะ ตะปูอีกแล้วเหรอ โอ้โห ตะปูอีกแล้วเหรอ โอ้โห ชุบ โอ้โหทำไมมันเจอแต่ตะปูวะ โคตรสวย โอเคชุบเพื่อนชุบเพื่อน ตื่นตื่นตื่น เออมาเพื่อนตื่นแล้ว โอเค สวยสวย สวยบ้าเลยเพื่อนเพื่อนจะตายห่าหมดแล้ว เออ โอเค ตอนนี้ต้องการทูบ ไม่มีทูบอีก ทูบอยู่ไหนมาเนี่ย เพื่อนเพื่อนเพื่อนจุกไหวอยู่ป่ะน่ะ โอ้เพื่อนตายแล้ว เพื่อนตายอยู่อยู่ตรงไหนวะ เออเพื่อนตายอยู่ไหนอะมองไม่เห็นอ๋อข้างล่าง ตะปูอีกแล้วเหรอ ใจใจคอเจอจะเจอแต่ตะปูยังไงเนี่ย เคผีผีชั้นบน เออตะเดี๋ยวไปช่วยเพื่อน โอเค ชุบ ชุบชุบชุบ ชุบชุบ ชุบก่อนให้ไวเลยให้ไวโอ้โหไม่ไม่ไม่ต้องสวดกันแล้วแม่งนั่งชุบกันอย่างเดียวเนี่ยแหละ เจอผีพี่เอกก็จูกันไม่ค่อยได้ เออ เออทูบอยู่ไหนวะ โอเคเดี๋ยวเราไปโอ้โหยูดีตาย แย่แล้วแย่แล้วแย่ของจริงแล้ว ไหวไม่ไม่น่าไหวไม่น่ารอดเนี่ยตาเนี่ย โอ้ยโอ้โหทางตัน โดนฟาดฟรีทีหนึ่ง สวดสวดไปสวดข้างบนดีกว่า โอเคสวด สวดหน่อยแล้วกันเดี๋ยวแม่งไม่สวดเลย เมื่อกี้พี่เอกมาตอนไหนวะเนี่ยอยู่อยู่ข้างหลังมองไม่เห็น โอ้โห แล้วผีพี่เอกเขาไล่ใครวะ ไม่ไล่เราใช่ไหม ถือเอจิไปไปทีมหน่อยกัน โดนฟาดไปทีหนึ่ง โอเคไม่ไหวหรอพอได้อยู่ ฉันสวดฉันสวดฉันชวดอะไรฉันสวดอยู่โอ้โหกดผิดอ่ะ ฉันสวดอยู่นะเพื่อนเมื่อกี้ไปอุตส่าห์ไปรับโทรศัพท์รับไม่ทันเลยมั้ง โอเคสวดสามสิบสามสิบสามสิบแล้ว เออ ใจจริงก็อยากหายานะแต่สวดก่อนนั่น เอาเอาให้มันเสร็จสักสัก สักแท่นหนึ่ง รับโทรศัพท์ พี่เอกอยู่ไหนวะ โห ไม่น่ารอดเนี่ย ตีมันตีให้เราเจ็บอะเพื่อที่ เพื่อที่เราจะได้หนีทางประตูไม่ได้อะมันไล่มันไล่คนที่มันตายก่อนนะ แล้วสวดอยู่ โอ้โห skill check ไม่ไม่ติด สวดสวดสวด แปดสิบแปดสิบ แปดสิบแล้วแปดสิบห้า แปดสิบห้าโดยประมาณ เก้าสิบเก้าสิบ โอ้รอเจ็บแล้ว โอเค เก้าสิบเก้าเก้า เอาเสร็จแล้ว นี่ไง
อย่าสวดเด้อสูอย่าสวดเด้อมันเจ็บ
ส่วนข้างล่างต่อ น่าจะไหวอยู่มั้งเพื่อน น่าจะไหวอยู่ ไงสวดอยู่สวดอยู่พี่เอกว่าไงเดี๋ยวได้ผ่านไป นี่ไง perfect perfect โอ้โหโล่โอ้ยกันแตกกันแตก ไหวเปล่าเพื่อน เพื่อนอดทนไว้อีกเดียวจะเสร็จแล้วโอ้ ไม่รู้ รู้ยังไงก็ไม่รอดสวดสวดให้เสร็จเว้ย ไม่ดีด้วยเอาอีกกูสวดต่อเอาดีเอาดีกูสวดต่อ
ไม่ตีไม่มีไข่เจียว
ยังไงก็ไม่รอดกูสวดต่ออีก
ขอมาแล้วกัน
ยังไงก็ไม่รอดอ่ะสวดแล้วกันสวดต่อแม่งเลยสวดอัดหน้าเลยแหละ โอ้ มันจะไปรอดยังไงวะ <laughs> ไม่รู้ ผีพี่เอกมันจูกยากอะยังไงก็เออยังไงก็มารอสวนเลยแล้วกัน โอเคครับก็จบแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็สรุปก็คือวันนี้ก็ไม่รอดนะ ก็คิดเห็นไงก็ฝากคอมเมนต์ทิ้งข้างล่างก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปกันนะครับHighQuiet ขอไปก่อนนะครับสวัสดีครับ